ก็ต่อนะ อีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของธรรมะนี่นะ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเพียงแต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้ได้หรือเปล่า คนโดยทั่วไปเนี่ย จะมีจิตสำนึกเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก ความเห็นแก่ตัวอัตตาตัวตนของแต่ละบุคคลมันก็สูง เขาก็จะไม่คิดพิจารณาอะไรทั้งหลาย เรายกตัวอย่างที่ผมชอบยกตัวอย่างคืออย่างคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เขาไม่ใส่หมวกกันน็อก กฎระเบียบเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอยากได้ตังค์แต่เขาต้องการให้ลด อุบัติเหตุ ลดความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากสมองถูกกระทบกระเทือน เขาจึงตั้งกฎเกณฑ์อันนี้มา แต่จะมีสักกี่คนที่ใส่หมวกกันน็อก บางคนที่ใส่นะก็คือว่า ทำให้ผมไม่กระจุยกระจาย นะหรือไม่ก็ไม่ร้อนนะไม่ร้อน หรือ เวลาตำรวจจับปรับว่าไม่ถูกจับปรับ นะ แต่ถามว่าทั้งสองส่วนเนี้ยก็เรียกว่า อันไหนมากกว่ากัน ก็มีทั้งสองส่วนแล้วแต่ จิตสำนึกเนี่ย คนมันน้อย จิตสำนึกของคนในสังคมไทยเนี่ยนะเฉพาะสังคมไทยเนี่ย เราไม่ใช่เป็นสังคมของวินัย เราไม่ได้ถูกอบรมทางด้าน วินัยเหมือนพวก ทางยุโรปหรือว่าทางญี่ปุ่น เราก็จะมีเสรีแบบ ไร้ขอบเขต ไม่เป็นอริยะนะ คราวนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ต้องมาดูข้อธรรมว่า เมื่อเขาไม่มีจิตสำนึกนะ อันนี้ฮิรินะเขาเรียกว่าฮิริก็คือมีจิตสำนึก ถ้าไม่มีฮิริก็คือไม่มีจิตสำนึก โอตปะเนี่ยโอตปะคือข้อธรรมที่ว่าเกรงกลัวต่อการถูกลงโทษ ทำสองข้อนี้ต้องคู่กัน ไม่ใช่หวังแต่จิตสำนึก ต้องมี โอตปะ พร้อมที่จะใช้โอตปะคู่ไปด้วย เหมือนคนที่จะทำอะไรที่มันผิดๆอ่ะ ก็กลัวเหมือนเด็ก กลัวพ่อแม่ ว่ากลัวพ่อแม่ตี ก็จึงไม่ทำไม่เกเรไม่อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม หรือว่าคนใส่หมวกกันน็อก ก็เพราะว่า ตำรวจเข้มงวดในเวลานี้เวลานี้หรือว่าในสถานที่นี้เขาจะตั้งด่านตั้งอะไร อันนี้มันก็จะเป็นความเกรงกลัวต่อการ ถูกลงโทษ นะ แต่ เนื่องจากว่า เมืองไทยเราเนี่ยเจริญถึงขั้นที่มีกล้องวงจรปิดแล้ว ได้ทุกมุมของประเทศเลย เราไม่ขาดแคลนเรื่องพวกนี้แล้วเราพัฒนาตรงนี้แล้ว แต่ทำไม ยังให้ตำรวจ เป็นคนจับปรับอยู่ใช่ไหม ของกล้องวงจรปิดเนี่ยต้องเข้ามาแทนที่ เมื่อคน ถูกจับปรับเนี่ยถ้าผิดเนี่ยไม่ว่าจะขับรถเร็ว ไม่คาด safety belt อะไรพวกนี้นะ หรือว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย หรือว่ามีกล้องวงจรปิด โจรขโมยมันก็จะไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยมี แต่ เราไม่ใช้ประโยชน์ตรงนี้ ไม่รู้มันเป็นผลประโยชน์อะไรของใครมันขัดอะไร ผมก็ไม่เข้าใจนะ เมืองไทยเรามันมีแปลกๆนะ ในเรื่องของกฎระเบียบพวกนี้ และนี่ก็ ให้เห็น พระพุทธเจ้าเนี่ยแนะนำในสิ่งที่ดีไว้ แต่เพียงแต่ว่าเราจะเอามาใช้ไม่เอามาใช้ หรือว่าใช้ ผู้ปกครองก็ต้องเอาหลักนี้เข้ามาใช้ ผู้ปกครองประเทศก็ต้องเอาหลักนี้เข้ามาใช้พิจารณาว่าจะทำไง ให้ทั้งสองอย่างนี้ได้ประโยชน์กับประชาชนของตัวเอง ถ้าไม่คิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็จะปล่อยแบบปัจจุบันเนี้ย เพราะตำรวจเป็นคนใช่ไหม ต้องพักต้องนู่นต้องนี่ใช่ไหม ก็เป็นเวลา ดังนั้นก็ไม่ใช่เป็นตัวสร้างจิตสำนึกให้คน ไม่ส่งเสริมไม่ได้ส่งเสริมฮิริ จิตสำนึกให้เกิดขึ้น แต่ประเทศที่เขามีระเบียบวินัยเนี่ย เขาถูกหล่อหลอมมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรอาจจะระบบการปกครองหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างญี่ปุ่นเนี่ย ลัทธิทหารใช่ไหม หรือว่าบางที่ก็ความอดอยากความแค้นแค้นอะไรเงี้ย ก็ต้องมีกฎระเบียบของตัวเองอย่างที่ผมเคยดูหนังเรื่องของมองโกลนะ ที่ว่าเด็กมันหิวอ่ะเด็กมันอยากกินน่ะมันก็ไปลัก อาหารที่เก็บไว้ ก็ถูกลงโทษ ลงโทษรุนแรงด้วย นะเป็นพี่น้องกันว่าพี่ก็ลงโทษน้อง คือมัน ถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็มันตายทั้งหมดเพราะว่าอาหาร ในฤดูกาลที่มัน เป็นฤดูกาลที่หาอาหารไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นฤดูหนาว เป็นมีแต่หิมะอะไรพวกนี้ มันตายลูกเดียวมันอดอาหารมันกินคนเดียว ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเรื่องกฎระเบียบพวกนี้มันก็จะถูกตั้งขึ้นมา อันนี้ก็พอสมควรนะ